สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาสรุปเรื่องพาราโบลาให้นะ ก็คือรูปแบบทั่วไปก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a ไม่เท่ากับ 0 a b c เป็นค่าคงตัว ค่าคงตัวคือจำนวนเต็มบวก เต็มลบ แล้วก็เต็มศูนย์นะ ลักษณะกราฟจะมี 2 ลักษณะ ก็คือเป็นพาราโบลาหงาย แล้วก็พาราโบลาคว่ำพาราโบลาหงายเนี่ย a จะมากกว่า 0 พาราโบลาคว่ำ a จะน้อยกว่า 0 พาราโบลาหงายเนี่ยจะมีลักษณะเป็นกราฟเส้นโค้งงอถูกไหมถ้าเป็นหงายเราจะบอกได้เลยว่าจุดต่ำสุดใช่ไหมจะเป็น 0 0 หรือที่เราเรียกว่าจุดยอด ต่อไปเป็นพาราโบลาคว่ำเขาจะเรียกว่าจุดสูงสุดหรือว่าจุดยอดนั่นเอง จุดยอดคือจุดสูงสุด 0 0 นั่นเองจุดต่ำสุดจุดสูงสุดดูยังไง ดูจากจุดวกกลับของกราฟ กรณีนี้กราฟพาราโบลาหงายเนี่ยกราฟมันลงมาใช่ไหม แล้วสักพักมันก็ขึ้นนี่คือจุดที่วกกลับของกราฟ บอกได้เลยว่าเป็นจุดต่ำสุดนั่นเอง แกนสมมาตรคือ x เท่ากับ 0 ดูยังไง ก็คือมองไปตรงนี้ คูณดับ x y ใช่ไหมคูณดับ x y x เป็นอะไร x เป็น 0 y เป็น 0 ถูกไหมครับ เราก็บอกเลยว่าเอาค่า x เนี่ยมาตอบเป็นแกนสมมาตรต่อไปเรานำเรื่องพาราโบลาเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในด้านไหนบ้าง อย่างเช่นถ้าไปเรียนมปลายใช่ไหมเราจะเจอเรื่องนี้เลย ก็คือ projectile อันนี้ก็จะเป็นแกน x แกน y ก็จะเป็นวัตถุการเคลื่อนวัตถุเนี่ยก็จะมีแตกแรงใช่ไหมเป็นแนวตามแนวแกน x แกน y นะครับ ต่อไปเรื่องนี้ก็คือเรื่องการยิงวัตถุ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างเป็นปืนยิงปืนใหญ่ใช่ไหมยิงปืนใหญ่เนี่ยเป็น projectile ให้โดนวัตถุก้อนนี้จะต้องใช้มุมกี่องศาถ้าเป็นแบบนี้จะยิงยังไงก็ยิงตกมาเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ยิงตกมาก็เป็นแบบนี้นะ โอเค ต่อไปจะเป็นกระจก แสงเดินทางเป็นเส้นขนานถูกไหม parallel ray of sunlight เนี่ยตกมาที่กระทบกระจก แล้วก็สะท้อนไปที่จุดโฟกัสทำให้เราเห็นวัตถุนะครับสมการพาราโบลาเนี่ยสิ่งที่ต้องรู้สมการจุดยอด แล้วก็แกนสมมาตร มี 5 รูปแบบ 5 รูปแบบนะ มีแค่ 5 รูปแบบเท่านั้น ก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองจุดยอดคือ 0 0 แกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับ 0 รูปแบบที่ 2 y เท่ากับ ax กำลังสองบวก k จุดยอดคือ 0k แกนสมมาตรคือ x เท่ากับ 0 k ก็คือ เลื่อนขึ้นหรือลงตามแนวแกน y นะ แต่ถ้าเป็น h ล่ะ เลื่อนไปทางซ้ายหรือขวาตามแนวแกน x รูปแบบที่ 3 เนี่ย y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหม จุดยอดคือ h 0 ก็คือเลื่อนไปตามแนวแกน x ซ้ายหรือขวาต้องดูกันอีกทีนึงนะ ต่อไปแกนสมมาตร x เท่ากับ h รูปแบบที่ 4 y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k จุดยอดคือ hk นะครับ แกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับ h ต่อไปรูปแบบที่ 5 เนี่ย เราจะใช้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องกระจาย เป็นพหุนามกำลังสองนะครับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c จะได้จุดยอดเป็น hk แกนสมมาตรจะเป็น x เท่ากับ h ก็เอาเนี่ยมาตอบเลย คูณดับ x y แบบนี้ เอาค่า x นี้มาตอบเป็นแกนสมมาตร ข้อนี้รูปแบบที่ 5 เนี่ย เราจะใช้สูตร ก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c จุดยอดก็คือ hk กำหนด h เท่ากับลบ b ส่วนด้วย 2a นะ k เท่ากับ 4ac ลบ b กำลังสองส่วน 4a จุดยอดก็คือเอาค่า hk จุดยอดก็คือ hk ก็เป็น hk แบบนี้ เอาค่านี้มาแทนเลย แล้วก็ค่านี้มาแทนใน k อันนี้มาแทนใน h อันนี้มาแทนใน k เราจะได้แบบสมการนี้มา ก็คือไว้ใช้หาจุดยอดนะ แกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับลบ b ส่วนด้วย 2a สูตรพวกนี้สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือค่า a ก่อน a เท่ากับเท่าไหร่ b เท่ากับเท่าไหร่ c เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเรารู้แล้วก็มาหาจุดยอดได้เลย โดยใช้สูตรนี้ แล้วก็หาแกนสมมาตรได้ก็ใช้สูตรนี้เหมือนกัน คงมีตัวอย่าง ตัวอย่างที่ 1 y เท่ากับลบ x กำลังสองเนี่ย กราฟพาราโบลาแบบไหน a น้อยกว่า 0 ใช่ไหม จะเป็นแบบคว่ำ ถ้าเป็นคว่ำแล้วจะเรียกว่าจุดสูงสุดใช่ไหม จุดยอดจะเรียกว่าจุดสูงสุด ก็คือ 0 0 ค่าสูงสุด ก็คือ y เท่ากับ 0 ถูกไหมครับ แล้วก็แกนสมมาตร x เท่ากับ 0 ค่าสูงสุดเนี่ย ค่าสูงสุดเนี่ย เราจะเอาค่า y เนี่ยมาตอบ ต่อไป y เท่ากับ 3x กำลังสองใช่ไหมเขียนในรูปแบบทั่วไปเขียนได้ไหม ก็คือ y เท่ากับ ax กำลังสองนั่นเอง ก็เอา a มาตอบ a เท่ากับเท่าไหร่ 3 a มากกว่า 0 เป็นพาราโบลาหงาย ซึ่งหงายเนี่ยจะเป็นจุดต่ำสุดใช่ไหมครับ จุดยอดคือจุดต่ำสุดก็คือ 0 0 แล้วก็ค่าต่ำสุดก็คือ y เท่ากับ 0 แกนสมมาตร x เท่ากับ 0 ต่อไปข้อที่ 3 y เท่ากับ 2x กำลังสองบวก 1 ใช่ไหมครับ เขียนในรูปแบบทั่วไปก็คือ y เท่ากับ a x กำลังสองบวก k ใช่ไหม k เท่ากับเท่าไหร่ครับ k เท่ากับ 1 a เท่ากับ 2 a มากกว่า 0 จะต้องเป็นพาราโบลาหงาย เราเขียนแบบนี้หงายตามแนวแกน x แกน y แบบนี้ ถูกไหมแต่รอบนี้จะไม่ใช่จุด 0 0 แล้ว จะเป็นจุดต่ำสุดแบบนี้ 0 1 0 1 ก็คือนี่ 1 ถูกไหม เลื่อนขึ้นไปด้านบน 1 หน่วย โอเคไหม 0 1 แล้วก็ค่าต่ำสุดเนี่ย เอาค่า y มาตอบ ก็คือ y เท่ากับ 1 แกนสมมาตร x เท่ากับ 0 ต่อไป y เท่ากับลบ x กำลังสองลบ 1 k คือเท่าไหร่ครับ k คือลบ 1 นะ k คือลบ 1 a เป็นลบ 1 a น้อยกว่า 0 จะต้องเป็นพาราโบลาคว่ำถูกไหม กรณีนี้จะเลื่อนลงมาด้านล่างเป็นลบ 1 หน่วย โอเคไหม เลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามแนวแกน y นะ ถ้าเป็น k แต่ถ้าเป็น h จะไปตามแนวแกน x ถูกไหมครับ อ่ะ ข้อนี้มาดู เป็นลบ x กำลังสองลบ 1 เราจะได้เป็นจุดสูงสุดก็คือ 0 ลบ 1 ค่าสูงสุดก็คือ y เท่ากับลบ 1 แกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับ 0 ต่อไป y เท่ากับลบ 4 คูณด้วย x บวก 2 ทั้งหมดกำลังสอง เขียนในรูปแบบทั่วไปได้ไง ก็คือ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมครับ เราจะได้ a เป็นเท่าไหร่ a เป็นลบ 4 นะ h เป็นเท่าไหร่ครับ h เป็นลบ 2 นี่ไงครูเขียนเป็นลบ 2 ถูกไหมเราจะได้เป็นจุดสูงสุด เพราะอะไร จุดสูงสุดก็คือเป็นพาราโบลาคว่ำเพราะ a มันน้อยกว่า 0 ถูกไหม เราจะได้เป็นจุดสูงสุดก็คือ x เป็นลบ 2 0 แต่นี้เราเขียนคู่อันดับ x y ถูกไหม แต่มันเป็น h เราก็เขียนเป็น h 0 แบบนี้ โอเคไหม h คือเท่ากับลบ 2 ค่าสูงสุดก็คือเอาค่า y มาตอบ y เท่ากับ 0 แกนสมมาตรก็คือเอาค่า x มาตอบ x เป็นอะไร เป็นลบ2นั่นเอง ต่อไป y เท่ากับวงเล็บ x บวก4ทั้งหมดกำลัง2ลบ1เขียนในรูปแบบได้คือ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวก k ใช่ไหมครับ เราจะได้ a เป็นเท่าไหร่ a เป็น 1 h เป็นเท่าไหร่ ลบ4 k เป็นเท่าไหร่ครับ k เป็นลบ1โอเคไหม a มากกว่า 0 จะเป็นพาราโบลาแบบไหน จะเป็นแบบไหนครับ เป็นแบบหงายถูกไหมแบบหงาย อันนี้คือจุดต่ำสุด โอเคไหม เรามาดูนี่จุดต่ำสุดเป็นลบ4ใช่ไหม h ก็คือเป็น hk h เป็นลบ4 k เป็นลบ1นั่นเอง แล้วเอาค่า k เนี่ยมาตอบ คือ y เท่ากับ k ก็คือลบ1นั่นเอง แกนสมมาตรก็เอาค่า x มาตอบเลยก็เป็นลบ4ถูกไหมครับ ต่อไปกรณีนี้ กรณีก็คือ ข้อที่ 7 นะครับ มาดูข้อที่ 7 ควรจะเขียนในรูปแบบทั่วไปคือ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c ใช่ไหมเราได้ a เป็นเท่าไหร่ a เป็น 1 นะ b เป็น 8 c เป็น 15 นี่ไง อันนี้ทำไมถึงดูอย่างข้อนี้ ถ้าครูกระจายเนี่ย มันก็จะได้แบบนี้ไหมเรามาดู มาเช็ค เดี๋ยวครูทำให้ดู เช็คนะ หน้ากำลังสองเป็น x กำลังสองบวก2หน้าหลัง2คูณ4เป็น 8x แล้วบวกหลังกำลังสองเป็น 16ลบ1เป็นเท่าไหร่ครับ x กำลังสองบวก 8x บวก 15 ใช่ไหมเราได้แบบนี้ เราได้ a เท่ากับ 1 b เท่ากับ 8 c เท่ากับ 15 พอได้ a b c เสร็จใช่ไหม เอา a b c เนี่ยมาแทนในจุดยอด เราต้องการหาจุดยอด ถูกไหม ซึ่ง a มันมากกว่า 0 ถูกไหม ก็ต้องเป็นแบบไหน เป็นแบบพาราโบลาแบบหงายนะ อันนี้คือจุดต่ำสุดแบบนี้เลย ก็คือเอา a b c เนี่ยมาแทนในนี้ ครูแทนให้แล้ว ก็จะได้แบบนี้ถูกไหม เราจะได้เท่ากับลบ4แล้วก็ลบ1ก็คือคู่อันดับลบ4ลบ1ถูกไหมครับ แล้วก็จะได้เป็น y ค่า y ก็เท่ากับลบ1ก็คือค่าต่ำสุดนั่นเอง เอาค่า y มาต่อ y เป็นลบ1 ข้อนี้จะเป็น hk ถูกไหมเราจะตอบเป็น hk แล้วก็ y เท่ากับ k ก็คืออันนี้ k ก็คือลบ1ทั่วไปหาแกนสมมาตร แกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับลบ x เท่ากับลบ b ส่วนด้วย 2a ใช่ไหมครับ ลบ b ก็คือลบวงเล็บ 8 ถูกไหม ลบวงเล็บ 8 เนี่ย ส่วนด้วย 2 คูณกับ 1 เราจะได้ลบ 8 ส่วน 2 ใช่ไหม จะเป็นเท่ากับเท่าไหร่ ลบ 4 แกนสมมาตรก็คือลบ 4 อ่ะ เหมือนกับข้อนี้เลยไหม เหมือนกับข้อนี้เลยไหม เหมือนกันเลยนะ คำตอบจะต้องเหมือนกัน ถูกไหม นี่ เหมือนกันเลย นี่ เห็นไหม x เท่ากับลบ4 x เท่ากับลบ4เหมือนกัน ถ้าเราจะใช้สูตรในการคิดก็ได้เหมือนกัน หรือจะไม่ใช้สูตรก็ได้ ทำให้อยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้ หรือทำให้อยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้ มี 5 รูปแบบ 5 รูปแบบเท่านั้น ถ้าทำให้อยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน